ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ชะตาห้าวันนี้ ดวงดีต้อนรับเข้าพรรษา จะมีคนคอยอุปถัมภ์โชคลาภมาเยือน อันดับหนึ่ง สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ดวงการงาน คุณเป็นคนที่มีแผนงานและระเบียบอยู่แล้ว สัปดาห์นี้หากมีการเจรจาทางด้านการงานกับใคร เหตุผลของคุณจะฟังขึ้นและได้รับการยอมรับ ผลงานทางด้านการงานมีความสำเร็จและเรียบร้อย ส่วนการเงินมีเงินจัดสรรได้อย่างดีและค่อนข้างห่วงด้วย ประมาณว่าจะต้องเสียไปกับเรื่องที่ควรเสียเท่านั้น จะไม่ยอมจ่ายอะไรง่ายๆแน่นอน ดวงชะตาของคุณนั้นมีโอกาสได้จับเงินก้อนที่มาจากการทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆ และในเร็วๆนี้จะมีโอกาสได้ทรัพย์ได้เงินก้อนใหญ่มาอีกด้วย ด้านความรัก คนมีคู่ คุณจะต้องเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการจัดระเบียบการเงินที่อยู่อาศัย ความสัมพันธ์ในภาพรวม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เข้าใจ และยอมรับฟังกันดี คนโสด ความสัมพันธ์กำลังจะพัฒนา คุณจะต้องให้พื้นที่กับเขาด้วย เคล็ดลับเสริมดวง ดวงชะตาของคุณจะปังยิ่งขึ้น หากหมั่นทำบุญไหว้พระ หรือสวดมนต์ภาวนาทุกวันพระ จะช่วยส่งเสริมดวงชะตา ให้ร่ำรวย มีโชคลาภเงินทอง อันดับสอง สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ดวงการงาน คุณมีความตั้งใจสูงในสัปดาห์นี้ เพราะมีแรงขับเคลื่อนเยอะมาก แต่จงระวังในเรื่องของข้อความ หรือเอกสารต่างๆ เพราะความใจร้อนจะทำให้ผิดพลาดได้ จะต้องมีสติให้ดี ส่วนการเงิน ภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หากมีเรื่องต้องเจรจาต่อรอง จะประสบความสำเร็จ เงินอยู่ในสภาวะหมุนเงินคล่องตัว หมุนได้อย่างสบายๆ บางท่านมีไอเดียในการหาลู่ทางในการทำงานเพิ่ม รับทรัพย์รัวๆ ส่วนคนมีคู่จะมีโอกาสที่จะต้องมีภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องโฟกัส ทำให้ความหวานแหววลดลงในสัปดาห์นี้ ส่วนคนโสดต้องหมั่นเอาใจหรือดูแลคนคุย ไม่งั้นเขาอาจจะทิ้ง คุณอาจจะกินแห้วได้ เคล็ดลับเสริมดวง ดวงชะตาของคุณจะไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหาต่างๆ หากช่วงนี้ทำบุญถวายสังฆทานให้กับเจ้ากรรมนายเวร ยิ่งจะส่งเสริมดวงให้ชีวิตเกิดความราบรื่น ผลงานสำเร็จทุกประการ อันดับสาม สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ ดวงการงานมีความสำเร็จสูงมาก มีความเป็นผู้นำที่โดดเด่น บางคนมีโอกาสได้โยกย้าย หรือปรับเปลี่ยนไปที่ที่ไกล หรือมีโอกาสดีๆ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนการเงิน ดูเหมือนว่าช่วงนี้จะมีโอกาสรับทรัพย์จากด้านการเงิน หากคุณวางแผนการเงินดีๆ แล้วก็จะสามารถจับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องตัว มีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน ดวงความรัก คนมีคู่จะต้องโฟกัสงานมากเป็นพิเศษ ทำให้อารมณ์ของคุณค่อนข้างตึงๆกับคู่รัก คุณจะต้องหาเวลาสวีทกันบ้าง คนโสด คุณจะต้องโฟกัสให้ถูกที่ ช่วงนี้อาจจะต้องโสดไปก่อน เคล็ดลับเสริมดวง หมั่นทำบุญกับเด็กยากไร้ หรือผู้ประสบภัย จะช่วยส่งเสริมดวงชะตา ให้มีกินมีใช้ ไม่ทุกข์ยากอีกต่อไป สี่ สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ คนวันศุกร์ ดวงการงานจะได้รับคำสั่งงานที่ทำให้รู้สึกหนักและเหนื่อย แต่ด้วยการทำงานของคุณก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ที่ถูกไว้วางใจ เป็นสัปดาห์ที่หนักและเหนื่อย หลังจากนี้ความเหน็ดเหนื่อยจะลดน้อยลง จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นถึงความสามารถ ทำให้คุณมีสิทธิ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนค้าคนขายช่วงนี้ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ร่ำรวยเงินทองดี ส่งผลทำให้สภาวะทางการเงินดีขึ้น มีเกณฑ์ได้ลาภลอยโดดเด่น และจะมีโอกาสรวยทรัพย์รวยโชค ด้านความรัก คนมีคู่ ความมั่นคงความสัมพันธ์ยังดีอยู่ ส่วนคนโสด ช่วงนี้เนื้อหอมจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน ห้า สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ ดวงการงานให้คุณโฟกัสกับงาน รวมถึงรายละเอียดยิบย่อย ในสัปดาห์นี้คุณจะถูกจ้องมอง ฉะนั้นช่วงนี้คุณจะต้องดูแลผลงานตัวเองให้ดี ไม่งั้นอาจจะเกิดข้อผิดพลาด แต่อย่ากังวลใจไป เพราะเพื่อนร่วมงานดี ให้ความช่วยเหลือ ทำให้การงานของคุณประสบความสำเร็จ ส่งผลทำให้การเงินสามารถบริหารจัดการการเงินได้เป็นอย่างดี เร็วๆนี้จะมีโอกาสได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เพราะรับรอยโดดเด่น หรือใครที่ทำธุรกิจออนไลน์ การพูดสื่อสารในช่วงนี้จะสำเร็จราบรื่น มีฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ความร่ำรวยจะมีมาปรากฏเด่นชัด ด้านความรักนั้น คนมีคู่ยังประคับประคองกันไปได้อยู่ หากมีเรื่องไม่สบายใจ สามารถพูดคุยกันได้ ส่วนคุณโสดนั้น อย่ารีบร้อน ค่อยๆศึกษากันไปก่อน ความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนา เคล็ดลับเสริมดวง ขอให้คุณนั้นบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้กับวัด จะทำให้คุณนั้นมีแสงสว่างนำทาง การงานประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ